สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาเจอกับครูแต้ววันจันทร์นะคะเหมือนเดิมค่ะวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆคะวันนี้เราทำมาถึงหน้าที่สิบเก้าแล้วนะคะวันนี้นะคะเด็กๆครูแต้วก็เอาแบบฝึกหัดขึ้นบนกระดานแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะครูแต้วต้องมาทวนก่อนนะคะเด็กๆคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นวิชาของครูพาที่ว่าสอนเกี่ยวกับเอ่ออวัยวะร่างกายของเด็กๆเนี่ยเด็กก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะหลายรอบแล้ววันนี้ครูแต้วก็จะมาทวนค่ะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาฝึกอ่านด้วยนะคะว่าเอ่อภาษาไทยอ่านว่าอะไรกันบ้างค่ะเราไปดูบนกระดานกันนะคะวันนี้นะคะหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะเอ่อก็เอาขึ้นบนกระดานเรียบร้อยนะคะเด็กๆอันนี้นะคะจะเป็นอวัยวะนะคะของที่เด็กๆเนี่ยที่ต้องเรียนรู้นะคะเด็กๆคะอันแรกเด็กรู้ไหมคะว่าหูเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรแต่ก่อนอื่นเด็กมาสะกดพร้อมครูแต้วก่อนนะคะหออูหูค่ะหออูหูค่ะเด็กคะหูของเด็กมีหน้าที่ไว้ฟังใช่ไหมคะหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กลากเส้นตามรอยปะค่ะให้ไปหาอวัยวะต่างๆที่มีรูปภาพมาให้นะคะอ่ะครูแต้วเราก็ฝึกอ่านแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากมาที่หูของเด็กๆเลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะปากค่ะเด็กๆอ่ะมาสะกดกันนะคะตออากอปากค่ะตออากอปากค่ะเด็กๆคะปากมีหน้าที่ไว้ทำอะไรเด็กๆรู้ไหมคะปากมีไว้ พูดนะคะแล้วก็รับประทานอาหารใช่ไหมคะเด็กๆก็รู้จักแล้วใช่ไหมคะอวัยวะปากเพราะเราก็เคยเรียนกันไปแล้วอ่ะเด็กๆก็ลากตามเส้นปากค่ะไปหาปากเลยนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้นะคะอันนี้อะไรอะไรคะเด็กๆแขนใช่ไหมคะอ่ะเราจะมาสะกดพร้อมครูแต้วกันนะคะขอแอนอแขนค่ะขอแอนอแขนค่ะเด็กคะแขนเรามีหน้าที่ไว้สำหรับหยิบจับนะคะหรือว่าเออเราก็เออเป็นช่วงตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมีต้นแขนตรงนี้นะคะไว้ใช้เออทำงานเออช่วยทำงานอุปกรณ์ต่างๆนะคะเราก็ลากเส้นไปเลย ต่อไปนะคะมาด้านตรงนี้ให้หมดเลยนะคะเราจะมาดูข้างบนนี้ตออาตาค่ะตออาตาค่ะเด็กๆคะตามีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะเด็กๆมีหน้าที่ไว้มองเห็นใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ลากนะคะตามเส้นปะไปเลยค่ะไปหาตาแบบนี้นะคะต่อไปค่ะมาดูอันนี้นะคะอันนี้อ่านว่าจมูกนะคะวิธีการสะกดเราจะสะกดอย่างนี้นะคะจออะจะหอมออูกอหมูค่ะจออะจะหอมออูกอหมูค่ะจมูกนะคะเด็กๆคะจมูกมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะหายใจใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากตามรอยปากค่ะจมูกคือตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ลากไปเลยค่อยๆลากให้ตรงเส้นนะคะเพื่อที่เราจะฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยค่ะต่อไปนะคะมือเด็กๆรู้ไหมคะมือนะคะเราจะสะกดว่ามออือมือ มออือมือนะคะ มือมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะเด็กๆไว้หยิบไว้สัมผัสไว้จับใช่ไหมคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วอ่ะเด็กก็ลากตามเส้นปะเลยจ้านะคะ ลากแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูนะคะขานะคะ ขานะคะ เราจะอ่านว่า โข อา ขาค่ะอีกครั้งนะคะ โข อา ขาค่ะ เด็กก็ลากไปเลยนะคะ ตามเส้นปะแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เราจะอ่านว่า โทเอาเทาเทาไม่โทเท้า โทเอาเทาเทาไม่โทเท้านะคะ เท้าไว้สำหรับอะไรคะเด็กๆไว้สำหรับเดินนะคะ เด็กๆก็ลากไป นี่อ่ะทีนี้เราจะมาทวนนะคะเด็กๆอันนี้คืออวัยวะในร่างกายของเด็กๆนะคะ อันนี้เราจะเอ่อเรียกว่าอะไรคะเด็กๆหูใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ปากใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ แขนใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเท้าค่ะ ต่อมาฝั่งนี้ค่ะ เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ตาใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เอาไว้หายใจเราเรียกว่าอะไรคะ จมูกใช่ไหมคะ แล้วอันนี้คะเอาไว้สัมผัสไว้หยิบจับเราเรียกว่าอะไรคะ มือนะคะ มือคือนิ้วที่มีห้านิ้วนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะ ขานะคะ วันนี้นะคะครูแต้วก็ฝากเด็กๆไว้หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะเด็กๆนะเด็กๆต้องฝึกสะกดคำด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ